นี่คือเหตุผลที่ลูกค้ามากินข้าวซอยร้าน Mhokkatiawbowa ของเราครับ
แถวนู้นแถวนู้นก็มีนะ แต่แบบไม่ไม่เด็ดเท่าขนาดนี้อ่ะ
โอ้โห
นี่ลางานมากินเลยนะเนี่ยไม่อยากอร่อยคนเดียว
โอ้เยอะมากเลย อืม
อยากให้คนที่บ้านอร่อยด้วย
แบ่งปันความอร่อย
ใช
ทุกๆท่านนะครับ
่
และกับผมนะครับเป็นการพากย์ครั้งแรกของร้าน Mhokkatiawbowa ของเรานะครับ แล้วได้ถ่ายรูปกับลูกค้านะครับ เพื่อเป็นเกียรติกับร้านเราครับ เราจะติดไว้เป็นอันดับหนึ่งของร้านเราเลยครับ และนี่คือหน้าตาข้าวซอยของร้านหมกกะเตี๋ยวของเรานะครับ ไม่ผิดซอยแน่นอนนะครับ หากินที่ร้านแล้วครับ ไม่สากใจเธอนะครับ สั่งเหมากลับบ้านครับครับ รออะไรล่ะครับ เราก็จัดให้กับลูกค้าเต็มที่เลยครับ เพื่ออะไรล่ะครับ ลูกค้าจะ cancel ไงครับ นาทีทองมาแล้วครับ ดูน้ำก๋วยเตี๋ยวเอ้ย น้ำข้าวซอยอันนี้นะครับ มันช่างโคตรบวกกับสเกลหมุนติ้วติ้วร้อยแปดสิบองศาติ้วติ้วติ้วสเกลดีไหมครับทำให้น้ำนั้นเข้มข้นเข้าไปอีกครับ เพื่อที่จะต้องไปถึงที่กรุงเทพนะครับ บวกกับการวางพยัญชนะ เอ้ยพาหนะ เอ้ยไม่ใช่เอ่อผลิตภัณฑ์พูดมั่วไปเลย
วางใจคน
เออและบวกกับเครื่องเคียงนะครับ ที่เราจัดเต็มนะครับ ในใส่ไปในเอ่อภาชนะที่ว่ารักโลกของเรานะครับ แน่นอนนะครับจะทำให้เอ่อผักกาดของเราและเครื่องเคียงของเรานั้นกรอบตลอดไปถึงยันกรุงเทพนะครับ ยังไงนะครับขอฝากด้วยนะครับ ที่ร้าน Mhokkatiawbowa นะครับ อยู่พิกัดสุขุมวิท ยี่สิบหกทับหนึ่งนะครับ พัทยาเหนือติดกับมัสยิดฮิดายาตุสซาลิกีนนะครับ และเรามาเจอกันนะครับนี่ครับเทคเวก็มีนะครับ ร้านเราเปิด สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มทุกวันนะครับ แล้วเรามาเจอกันนะครับ ว่าความอร่อยมันจะเป็นยังไงนะครับ
คนมากเลยนะ
ปักพิกัดไว้ให้แล้วนะคะหมกกระเตี๋ยวโบว่าพัทยาฮาลานฮาลานร้านที่แนะนำที่ใหญ่ที่สุดในพัทยาเลยก็ว่าได้มาเล้ยค่ะ
โอ้ โอ้ โอ ย ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะโอเคค่ะ
มากๆจ้ะ
จ้า